อาจารย์ให้หนูมาบอกเอาป้าไปลองหนูลองยาเหรอก็แกล้งแซวเขาเขาก็เลยให้ป้ามากินป้าก็กินกินไปพอวันที่สาม
ป้ากินยังไงป้ากินยังไงตอนที่กินกินก่อนนอนหนึ่งช้อนโต๊ะ
กินก่อนนอน ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนแรกอ่ะวันวันแรกอ่ะกินกินเช้ากินเช้าก่อนแล้วรู้สึกมันแบบมันแสบๆท้อง
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันจะแรงอ่ะนะคิดว่าอย่างนั้นป้าก็เลยหันมาใหม่
ค่ะ อ่าฮะ
หันมา
หันมากินก่อนนอน
หันมากินก่อนนอนช้อนหนึ่งพอเราจะนอนเราก็กินแล้วก็กินน้ำตามสองแก้ว
ค่ะ อือหือ
หลับมาโอ้โหไม่ต้องปลุกเลยอะ
<laughs>
ปกตินี่จะเป็นคนที่ตีหนึ่งตีสองอะป้าจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนี่ไม่ลุกเลยตีห้าลุกทีเดียวอาจารย์ลุกแล้วป้าก็มากินกินน้ำอะไรเสร็จประมาณสักตีห้าครึ่งถ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ปัจจุบันที่ถ่ายประจำคือถามป้ามาป้าเป็นคนถ่ายยากมาก
อ๋อ
ถ่ายยากมากธาตุแบบว่ามันแบบถ่ายยากมากเลยบางทีสี่ห้าวันป้อมหายามาให้กิน
ค่ะ
แล้วทีนี้ขาเนี่ยมันปวดมานานละปวดมาประมาณสองปีกว่าละ
ค่ะ โอ
ทีนี้หมอพระมงกุฎอ่ะ
้
ป้าไปหาแกก็บอกว่าป้ากระดูกมันนี่นั่นแล้วอายุมันมากแล้วมันมันเสื่อมแล้ว
ค่ะกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนค่ะ
ป้าจะต้องต่อต่อกระดูกข้างในป้าต้องผ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อตรงเนี้ยตรงข้อป้าก็ผัดผัดหมออยู่นั่นแหละผัดว่าเดี๋ยวก็ผ่าเพราะว่าป้ายังไม่ไม่ค่อยพร้อมอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ป้าก็เลยเออพอกินยาป้อมไปจากมันดังก๊อกก๊อกก๊อกนะ
ค่ะ
มันหายไปอ่ะ
หัวเข่าเคยดังก๊อกก๊อกก๊อก
โอ้โหดังดันก๊อกก๊อกก๊อกเลย
มันหายไปตอนกี่วันคะ
ประมาณประมาณอาทิตย์น่ะที่ที่ไม่ดังแล้วอ่ะแล้วขอโทษนะอาจารย์ป้าจะยกอย่างนี้ไม่ได้เลยตอนเช้าอ่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ อ
เดี๋ยวนี้ยกแบบโอ้โหแอคแอนดาวเลย
ืม <laughs>
ป้อม ป้า เมื่อเช้านี้วิ่งแบบวิ่งไปเอาป้าวิ่งไปได้ไงป้อมป้อมบอกป้อมเขาก็ดีใจนะหรอคือปกติป้าจะถือไม้เท้าเดินไม่เอาของ
อ
อย่างเงี้ยื
ม
เดินจนคนพอป้าเดินไประยะหลังบอกเอ้าป้าไม่ใช่ไม้เท้าแล้วเหรอคือทีละตาก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ
คือถ้าเราเดินสะดวกเราก็ไม่อยากใช้อาจารย์แต่เราไม่ได้ว่ามามานั่นให้อาจารย์นะคือว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเห็นผลจริงๆใช่
มันเห็นผลจริงๆค่ะ
ป้าไม่ได้ว่ามามามาโปรโมทให้หรืออะไรคือมันเห็นผลจริงๆป้ายังบอกป้าว่าป้อมถ้าหมดแล้วเนี่ยป้าต้องรวบรวมเงิน
ค่ะ <laughs>
ไม่มีของฟรีแล้ว เพราะว่าป้ากลัวกลัวเจอไม่ต่อเนื่องไงป้าอยากให้คือถ้ามันกินต่อเนื่องแบบติดต่อกันไปสักระยะขาป้าอาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้องผ่าเพราะพอมองดูแล้วว่ามันไม่น่าจะผ่าคือว่ามันอืม
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือที่ที่ป้ากินก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนเนอะแล้ว
กินวันละครั้งแค่นั้นเองใช่ใช่
วันละครั้งแล้วก็ เอ่ออาทิตย์หนึ่งก็เริ่มเห็นว่าแบบ
อ่ะ แล้วพอดีเมื่อวานนี้ป้าเอาของป้ามาฟังตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์พูดถึงเรื่องดวงตา
ค่ะใช่
ป้าอยากป้าอยากจะนั่นคือแต่ดวงตาป้ามันเสียอยู่แล้วไงมันก็เออนึกในใจว่าถ้าเรามีบุญวาสนามันก็อาจจะดีขึ้นเลย
ค่ะ สาธุค่ะ
ป้อมก็บอกว่า ป้ามันดีขึ้นสักครึ่งนึงก็ยังดีนะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเหลือถ้าบอกป้ารู้ไหมว่าตาป้าเหลือแค่สี่เปอร์เซ็นต์นะปัจจุบันเนี้ย
อืมอืม
ดวงตาป้ามันไม่เห็นแล้วว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าคือป้าไม่ได้สนใจหรอกกับตาป้าสนใจเรื่องขา
ค่ะ ค่ะ
เพราะหมอจะนัดป้าผ่าตลอดเลย
เพื่อได้ของแถมเรื่องตาด้วยดีไหมคะ
ก็ดีค่ะแต่ว่าดีที่สุดคือเรื่องขาอาจารย์ก็ดีใจเรื่องขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เดินเหมือนคนแบบป้าคิดว่าป้าอายุสี่สิบ
โอ้
ดีจริงๆตอนที่ป้าสี่สิบนี่ป้าจะเป็นคนที่ค้าขายแล้วเก่งมากแล้วขานี่เดินไปไหนใครไปเดินตามป้าไม่ทันนะ
โอ้ โอ้ดีใจจังเลยอ่ะได้ยินเสียงได้ยินป้าพูดอย่างนี้
ไม่ทัน แต่ว่าถามว่า ไม่ได้ว่ามาไม่ได้โม้นะนี่เรื่องจริงๆ
ค่ะ
เรื่องจริงๆคือมันมันพูดจากความรู้สึกที่เราเราได้มาจริงๆ
<laughs> ค่ะ
ป้าไปป้าก็เป็นคนชอบถือศีลชอบไปวัดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อช่วงสมัยตอน รู้สึกจะ ปี ปีหกสองป้าจะไปบวชจะโกนผมเลยทีเนี้ยแม่ชีอ่ะป้าไปบวชที่นครอ่าวัดอาสาริกา
ค่ะ อือหือ